คลายทุกขี สลาเลือทุกยาตุชาตุลี พะเลิงประเทศไทยทวีมิไทยสโย
อ่าวันนี้นะคะนักเรียนชั้นม สองนะคะ ได้มาเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักโลกนะคะ ในฐานนี้ก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยหมักนะคะ มีการถอดบทเรียน มีวิธีการทำปุ๋ยหมักนะคะ
อันนี้ไอ้หลอพี่คนนี้ต่อ อันนี้อะไรอ่ะ
ต่อไปเราจะไปฐาน การเลี้ยงไก่นะคะ โรงเรียนเรานี้มี การปลูกเห็ดฟาง
การปลูกเห็ดนางฟ้า
การเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา การทำปุ๋ยหมัก นะคะ ไก่ที่เราเลี้ยงนี้นะคะ เป็นไก่พันไข่นะคะ น่ารักนะคะ ตัวอ้วนๆ อ้วนจากขน ตอนนี้ทุกเช้านะคะ นักเรียนก็จะมาเก็บไข่นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งไข่นะคะ สั่งมาได้นะคะ ไข่สดๆ นักเรียนของเราก็จะเก็บไข่พวกนี้เราก็จะเอามาทำเป็นอาหารกลางวันได้ด้วยนะคะ ยาเหรอคะ นักเรียนก็จะมีการแบ่งกลุ่ม ในการทำความสะอาดคอกไก่ให้อาหารไก่ แล้วก็เก็บไข่ทุกวันนะคะ
พอแม่นอยากให้อาหารบ้าง
อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาของโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็เลี้ยงปลากัน สำหรับกลุ่มเลี้ยงปลานะคะ จะสนุกมากก็คือเวลา ถึงเวลาเอาปลาขึ้นนะคะ ก็จะมีการสูบบ่อนะคะ เด็กนักเรียนก็จะเอา ที่สูบเครื่องสูบน้ำพญานาคจากผู้ปกครองก็จะมาช่วยกัน สูบบ่อแล้วก็จับปลากันสนุกสนานมาก บริเวณบ่อเลี้ยงปลานี้นะคะ อยู่หลังโรงเรียนนะคะ เรามีการทำรั้วกั้น แล้วก็มีนักการภารโรงที่อยู่แถวนี้เป็นประจำเพื่อป้องกันนักเรียน ไม่ให้มาเล่นแถวนี้ แต่ก็ไม่ค่อยมีนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะไม่มาเล่นแถวนี้เลย ปลาที่ปล่อยในบ่อนี้เป็นปลาดุกนะคะ ปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุยนะคะ ตัวใหญ่ หลังโรงเรียนเรานะคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะ มีหน่อไม้นะคะ ถึงฤดูกาลที่หน่อไม้ขึ้น เราก็จะมีหน่อไม้ เอามาประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนได้ เรามีบ่อปลาอยู่สองด้านนะคะ ด้านบ่อนี้กับบ่ออีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังโรงเรียนจะเป็นป่าชุมชนนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเป็นป่าช้าเก่านะคะของคนในชุมชน ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้เป็นที่ฝังศพหรือเผาศพแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอนุรักษ์ไว้เป็นป่าชุมชน ก็มีชาวบ้านไปเก็บเห็ดตามฤดูกาลเก็บหาของป่าตามฤดูกาลเป็นประจำค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็มาให้อาหารปลานะคะ ซึ่งการให้อาหารปลาเด็กๆก็จะแบ่งเวรกันนะคะ บ่อนี้จะเป็นปลานิล ปลาทับทิม บ่อเมื่อกี้จะเป็นบ่อปลาดุก ปลาหมอนะคะ ปลาเรากำลังโต ตรงนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงปลาดุกนะคะ เป็นบ่ออนุบาล ที่สำหรับพักปลาดุกนะคะ ก็จะมีนักเรียนที่รับผิดชอบ ดูแลในฐานนี้นะคะ ในคราวหน้านะคะ เราจะพาไปชมโรงเลี้ยงเห็ดนางฟ้าและสวนมะนาวของโรงเรียนเราบ้างค่ะ ฝากท่านผู้ชมติดตามกิจกรรมดีๆของนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำคำน้อยเมืองยโสธรด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ